เสียงมันเกิดที่ ที่ไหนอะที่เหงือกตรงใต้ฟันหน้าน่ะดอทอ ครับโตโทโนโตโตโทนอ อ่านตามผมเลย ประยุนอ่าประยุนจเนีย
พยุญชนะ
สามสิบใบตัว
สามสิบใบตัว
แปลว่าพยัญชนะสามสิบสามตัวนะครับ
ทำไมได้สามสี่
ก็สามสิบสามตัวครบไหมครับ
อันนี้ได้สามสิบสี่เหมือนกันตัวนี้ไม่ใช่
ไอตัวนี้ตัวเลี้ยนะครับตัวละครับ
สามสิบสาม
กคโกโคโง
กคโกโคโง
จอชอโจโชโย
จอชอโจโชโย
ดอทอโดโทนอ
ดอทอโดโทนอ
ตอทอโตโทโน
ตอทอโตโทโน
บอพอโปโพโม
บอพอโปโพโม
โยโรโลโว
โยโรโลโว
ซอฮอลออ
ซอฮอลออ
ติดมาดองแล้วบัดกคโกโคโง
กคโกโคโง
จอชอโจโชโย
จอชอโจโชโย
ดอทอโดโทนอ
ดอทอโดโทนอ
ตอทอโตโทโน
ตอทอโตโทโน
บอพอโปโพโม
บอพอโปโพโม
โยโรโลโว
โยโรโลโว
ซอฮอลออ
ซอฮอลออ
ครับนี่แหละก็เป็นพยัญชนะ